ทีนี้จากส่วนย่างค่ะ ไปแก่ส่วนเรียนกันมั่งค่ะ เขาบอกว่าชาวสวนทุเรียนเมืองคนดีใช้สารชีวพันธุ์แทนเคมีช่วยลดต้นทุนแล้วก็ผลผลิตปลอดภัยกัน ที่เป็นพันธุ์พืชติดตามในสกู๊ปสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
พื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ของสวนทุเรียนเกาะหนองน้ำ ทุเรียนหมอนทองกว่า สองร้อย ต้นกำลังให้ผลผลิตเป็นปีแรก ซึ่งพี่ธีรวัฒน์เจ้าของสวนคาดว่าน่าจะได้ราว เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัม อาจไม่มากนัก แต่เมื่อหักต้นทุนก็ได้กำไรมากเกินคาด พอเน้นการจัดการสวนโดยยึดหลักเกษตรปลอดภัย ใช้สารชีวพันธุ์ ส่วนสารเคมีจะใช้ในกรณีจำเป็นเท่านั้น ป้องกันอันตรายต่อสุขภาพของตนเองและผู้บริโภคผลทุเรียนอาจจะมีหนอนเจาะบ้าง รวมทั้งบรรดาแมลงต่างๆ ทั้งผีเสื้อ ผึ้ง และชันโรงที่อยู่ภายในสวน เป็นตัวชี้วัดความปลอดภัยได้ชัดเจน ส่วนการตอบรับมาแรง มีคำสั่งจองทั้งจากกรุงเทพและต่างจังหวัดเป็นจำนวนมาก
ก็ดีครับมีการจองมีการสั่งซื้อนะครับมีการสั่งซื้อมาทางทางกรุงเทพก็มีครับต่างจังหวัดก็มีครับ สวนสวนนี้จะเน้นที่ว่าจะไม่ใช้สารเคมีนะครับพยายามให้เข้าใกล้กับอินทรีย์มากที่สุดอาจจะ ได้ผล การผลิตที่น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทำเท่าเท่าที่เอาได้นะครับเท่าที่เอาได้ว่า
แต่ต้นทุนมันก็
ต้นทุนมันก็ก็ต่ำหน่อยนะครับต้นทุนต่ำ ที่เฉลี่ย ปีปีหนึ่งก็ประมาณ ไม่เกินไม่เกินห้าหมื่นนะครับ
พี่ธีรวัฒน์ย้อนจุดเริ่มต้นของการทำสวนทุเรียนนี้ว่า เดิมทำงานอยู่กรุงเทพ เมื่อกลับมาทำสวนก็ตั้งใจเข้าใกล้ความเป็นอินทรีย์มากที่สุด โดยขอความรู้จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งระดับจังหวัดและอำเภอ
ฝั่งโน้นต้องไม่ ไม่แรงมากส่วนมากเวลาเราจะใช้
ได้หลายแนวทางมาจัดการสวน ทั้งเลี้ยงแมลงศัตรูพืช เช่นตัวห้ำตัวเบียน เลี้ยงไส้เดือนฝอย ทำสารชีวพันธุ์ใช้เอง และยังต่อยอดความสำเร็จ รวมกลุ่มผลิตจำหน่าย ให้เพื่อนเกษตรกรซึ่งพี่ธีรวัฒน์ย้ำว่าปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญคือการใส่ใจตรวจแปลงอย่างสม่ำเสมอ เพราะสารชีวพันธุ์เน้นป้องกันมากกว่ากำจัดหรือแก้ไขเมื่อเกิดการระบาดของโรคหรือแมลงแล้ว
เน้นก็คือว่าใช้ในเชิงป้องกันมากกว่านะครับคือให้ชาวสวนเขาใช้อย่างต่อเนื่องใช้สม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าพอเกิด พอเกิดโรคระบาดเกิดเกิดเกิด ลักษณะที่ว่ามันลามไปแล้วมาใช้อย่างนี้มันก็เอาไม่ค่อยจะอยู่นะครับคืออยากให้เริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มแรกทีนี้ผลตอบรับตรงนี้มันดีนะครับเพราะว่าไตรโคโดมาเนี่ยเขาจะ ไม่ว่าจะกลุ่มผักไม้ผล ปาล์มยางพาราเขาก็เอาไปใช้ครับก็ก็มีการสั่งสั่งครับผมก็ทำไม่ทันพอทำไม่ทันทีนี้ก็ก็เริ่มขายแล้วครับพอขายแล้วก็มี พวกที่มาช่วยกันทำช่วยกันผลิตนะครับก็ก็ก็ป้อนออกสู่ตลาดได้บ้างครับ
ความสำเร็จนี้กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงให้เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชตำบลตะกุกใต้อำเภอวิภาวดี เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเกษตรกรรายอื่น หันมาใช้สารชีวพันธุ์ที่นอกจากจะยกระดับความปลอดภัยของเกษตรกรและผู้บริโภค ยกระดับคุณภาพผลผลิต ยังลดต้นทุนปุ๋ยได้ไม่น้อยกว่าครึ่ง
ทางเราเนี่ยค่ะก็ได้มาให้ความรู้นะคะในเรื่องของการผลิตขยายชีวพันธุ์หรือการเลี้ยงศัตรูธรรมชาตินะคะแล้วก็มีการพาสมาชิกกรรมการเนี่ยค่ะไปเรียนรู้ดูงานในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะของกรมวิชาการแล้วก็อาจจะเป็นหน่วยงานของมหาลัยนะคะ ก็คือจะให้ยกระดับคุณภาพชีวพันธุ์ที่ได้มาตรฐานเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเวลาเรานำมาใช้ในแปลงเนี่ยค่ะได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ เวลาสมาชิกเอาใช้ก็จะได้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะแล้วก็ส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยมีการใช้ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์พวกปุ๋ยหมักอะค่ะทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีนะคะแล้วก็มีการใช้พวกน้ำหมักชีวภาพค่ะซึ่งก็อาจจะเป็นการช่วยช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้เยอะเลยอะค่ะเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อสารเคมีอย่างเดียวหรือหรือไปซื้อปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนการผลิตของเขาสูงด้วยค่ะค่ะ
นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ภาพรวมเกษตรกรตื่นตัวกับการหันมาทำเกษตรปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอวิภาวดี พร้อมสนับสนุนองค์ความรู้ และบูรณาการทุกหน่วยลงไปให้คำปรึกษาแบบถึงแปลง
ในภาพรวมนะคะขณะนี้นะคะณเวลานี้นะคะเกษตรกรก็มีความสนใจนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะนอกเหนือจากศูนย์จัดการศัตรูพืชนะคะเราก็ยังมีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะคะที่ดำเนินกิจกรรมควบคู่กันไปนะคะโดยการสร้างเครือข่ายนะคะไปสู่กลุ่มแปลงใหญ่ต่างๆนะคะก็เกษตรกรในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ มีความสนใจเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็คิดว่านะคะโอกาสข้างหน้านี้นะคะเกษตรกรก็จะหันนะคะกลับมาใช้นะคะในในเรื่องของปุ๋ยปุ๋ยหมักนะคะหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มขึ้นนะคะเราก็จะมีจุดเรียนรู้นะคะที่เกษตรกรได้ร่วมกันดำเนินการนะคะภายใต้โครงการต่างๆนะคะที่ทางกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการอยู่นะคะ
นี่คือตัวอย่างของการทำเกษตรที่เพิ่มการใส่ใจลดการใส่ยา จึงสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลกำไรและความปลอดภัย ดีต่อทั้งเกษตรกรและผู้บริโภค ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ยุวนาพานทอง NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี